สบายดียามเช้าเนาะ อันนี้อยู่สวนเฮายามเช้ามื้อพักเนาะ จะมาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ให้พ่อลุงเพิ่นมาตัดหญ้าจะมีเสียงตัดหญ้าได้เด้อ นี่ไก่น้อยก็มีตามปกติ ให้เบิ่งละมุดเนาะใกล้จะได้เก็บและเริ่มจะได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะเริ่มแก่แล้ว เริ่มมีหน่วยแก่แต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาเก็บปานนี้ อันนี้เป็นยามเช้านี่พ่อลุงเพิ่นก็มาตัดหญ้าให้เฮา เพิ่นจะตัดหญ้าไปเลี้ยงงัว ข้อดีของการเฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดสวนคือต้องได้ตัดหญ้าแล้วก็ได้เอาไปเลี้ยงงัว แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่สวน มันจะเวียนเวียนกันแบบนี้เนาะมันก็เป็นข้อดีคือกัน อันเป็นอันดีของการเฮ็ดสวนอยู่เฮือนเฮาได้ก็ได้กินมากมาย ได้อากาศสดชื่น อันนี้สภาพอยู่สวนเนาะเราก็ตัดเป็นหน้าเป็นหน้าไป อืมอันนี้อยู่สวนเฮาอากาศดีดีอุ้ยมีตัวต่ออีก <laughs> มีตัวต่ออีก มีตัวต่ออีกมันมีตัวต่อ มีตัวเพิ่งได้อยู่สวน มีตัวเพิ่ง มีตัวต่อ เนี่ยมีหมา คันเฮาลงสวนก็จะมีหมามานำแบบนี้แหละ อันนี้เป็น อันนี้ต้องได้มานำมีหมา มีไก่นี่ มื้อพักเขาก็อยู่นำเลาะอยู่สวนไปจั่งซี้เนาะจะอยู่ ก็เลาะไปนำสวนสิแหละได้อากาศสดมาสูดอากาศสดยามเช้า มักละมุดก็เริ่มมีหน่วยแดงแล้วมื้อหน้าจึงค่อยจิได้เก็บ เริ่มจิได้เก็บ ทุกคนก็จิได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้กิน นี่ละมุดนะ ก็งามอยู่เดะ ถ้าเต็มที่ต้องมีด้วงนี่แหละ มีด้วงกินบาง มีด้วง ว่างเขาก็เลาะค่าด้วงเนาะว่างก็เลาะค่าด้วงนำ นี่ก็มีตัวไก่น้อย ไก่น้อยก็มาเลาะสวนคือกัน อืม ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เลาะเลาะสวนไปจั่งซี้แหละมื้อพัก มื้อพักก็เลาะสวน อืมผู้ช่วยเลาะสวน <laughs>